ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chin Vigo นะผมคนมาเลยที่มีชื่อว่า Brookhaven RP วันนี้นะ เราก็จะประกอบตัวเป็นเบคอนเนาะเพื่อไปแกล้งคนนั่นเองเนาะโอเคดูกันว่าจะแกล้งใครได้บ้างแล้วก็จะสามารถเข้าบ้านใครได้บ้างเนาะไปดูกันเลยเนาะคุณผู้ชมเราต้องเลือกบ้านก่อนแล้วกันเนาะเอาบ้านนี้ว่ะคนไทยด้วย นี่เราพิมพ์แบบนี้ไปเลย <laughs> ต้องทำอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วโอกาสที่เขาจะทำตามที่เราบอก โอเคครับ ไปคุณผู้ชม เราเนี่ยจะต้องเข้าบ้านเขาเนาะแล้วก็ไปดูกันสิเราต้องปรับตัวให้เราให้มันเล็กลงก่อนเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยนี่ไงได้เงินมาแล้ว แต่เขาเปิดตู้เซเว่นแต่แรกแล้วนี่หว่าไม่รู้เหมือนกันอะแต่เลือกได้แล้วอะนั้นเราอะจะต้องทำการกดเรียกประตูเขาก่อนนี่ สวัสดีครับ ขอเข้าบ้านได้ไหมครับ ขอเข้าบ้านได้ไหมครับ ไม่ตอบเลยครับ <laughs> ไม่ตอบเลย ตอนนี้เขามาแล้วเนาะ <coughs> นี่ นิ่งมาก เย้อันนี้เหมือนเขาเป็นแก๊งลำหลามเลยใช่ไหมแต่นี่ไม่เข้าพวกเลย <laughs> นี่ไม่เข้าพวก เฮ้ย คนเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วจะรอดไหมเนี่ย อันนี้คือเราอยู่ในแก๊งของฝูงหลามใช่ไหม มีแต่น้องหลาม อ่ะ มีหลามอยู่3คน แล้วก็มี คนในครอบครัวอยู่2คน รวมถึงตัวเราด้วย <laughs> รวมถึงตัวเราด้วยตอนนี้ มันก็ไม่รู้กันว่าภารกิจของเรามันจะสำเร็จหรือไม่ แต่เราต้องหาวิธีที่เราจะต้อง นี่ให้ได้เนาะ นั่นเดี๋ยวจะลองขึ้นข้างบนดูแล้วกันเนาะ ได้ไหม เออ ขึ้นข้างบน เออ ขึ้นข้างบนแล้วกัน โอ้โห มา ทำไมอะ ทำไม เบคอนผิดอะไร อะไรกันเนี่ย เนี่ยดูดิ เราผิดอะไรอะ เราผิดอะไรอะ เราผิดอะไรเนี่ย ก็สำหรับที่นี้ครับเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับ ขอบคุณมากครับ